สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์กระบะมือ 2 ครับ วันนี้ครับเรามีรายละเอียดของตัวรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงปี 2018 ครับมานำเสนอกับ ISUZU D-max Hi-Lander CAB4 1.9Z-Prestige ครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 ครับผมรายละเอียดของตัวราคารถอยู่ที่ 5855,000 บาทครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรายละเอียดของตัวรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงปี 2018 คันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรถรายละเอียดรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับเป็นหลอดลูกแก้วครับที่เป็น LED ครับเบื้องต้นด้านล่างครับจะได้ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light ครับในส่วนตัวรายละเอียดของตัวหลอด ไฟเลี้ยวครับจะได้หลอดไส้สีส้มครับเบื้องต้น รายละเอียดคิ้วด้านบนครับจะมีในส่วนตัวกระจัง ด้านของโครเมียมครับตัดให้ทางด้านบนของตัวโคมไฟครับเบื้องต้นคันนี้ รายละเอียดกระจังหน้าครับเป็นโครเมียมครับโลโก้ ISUZU ยังอยู่เป็นปกติครับ กระจังหน้าพลาสติกยังอยู่สมบูรณ์ครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับเบื้องต้นรายละเอียดโคมไฟครับฝั่งซ้ายครับในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์ครับตอนนี้ยังเป็นเหมือนเดิมครับ สภาพใสๆครับคันนี้ริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยครับสำหรับรายละเอียดของตัวโคมไฟด้านซ้ายครับ รายละเอียดของตัวคันนี้ครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวไฟ fog lamp ครับหรือไฟตัดหมอกครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวไฟ fog lamp คันนี้ครับผมจะได้ในส่วนของตัว trim ที่เป็นโครเมียมตัดให้ทางในส่วนตัว ด้าน ไฟตัดหมอกหรือในส่วนตัวไฟโครเมียมครับตรงนี้ รายละเอียดกระจังหน้าด้านล่างครับพลาสติกยังอยู่เป็นเหมือนเดิมปกตินะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับเบื้องต้นสภาพบอดี้รถครับใสๆครับคันนี้ริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยครับ ฝั่งขวาครับรายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกครับยังอยู่สมบูรณ์เป็นปกติครับคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดของตัวทะเบียนครับลูกค้าครับจะได้ส่วนทะเบียนที่เป็น7กไก่ครับทอเท่า1153กรุงเทพมหานครครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพใสๆนะครับคันนี้บอดี้เดิมๆครับ ไม่มีในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวชนโครงสร้างแน่นอนครับรายละเอียดของตัวสีค่อนข้างจะสวยครับคันนี้เลี่ยมๆเลยครับทางเราแค่ทำการชำระล้างเบื้องต้นมาครับ เดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดของตัวรถด้านข้างด้วยกันครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวแม็กอลอยครับที่เป็นสีบรอนซ์ครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวแม็กครับผมจะได้ในส่วนของตัวแม็กที่เป็นขนาดของตัว 18 ครับผมรายละเอียดของตัวยางครับจะได้ในส่วนตัวยางที่เป็นกู๊ดเยียร์ครับ ขนาดของตัวยางหน้ากว้างอยู่ที่ 265 ครับความหนา 60 ครับเป็นยางในส่วนของตัว R18 ครับรายละเอียดของตัวยางปีคันนี้ยางคันนี้ครับจะอยู่ที่ปี 2022 ครับ ยางค่อนข้างจะใหม่ครับรายละเอียดตรงนี้ไม่มีรอยแตกร้าวรอยฉีกขาดครับเบื้องต้น สามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับรายละเอียดของตรงนี้ ในส่วนของตัวด้านหน้าครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวเบรกที่เป็นเบรก ดิสครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวโช้คด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับไม่มีการถอด ครับหรือแกะในส่วนของตัวโช้คครับ หรือน้ำมันของตัวน้ำมันโช้คไหลครับ รายละเอียดของตัวโครงสร้างทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมครับคันนี้ รถค่อนข้างจะสวยครับซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างยังอยู่เป็นปกติไม่มีรอยฉีกขาดครับ หัวน็อตพลาสติกยังทำการยึดเป็นปกติเหมือนเดิมครับคันนี้ บังโคลนด้านหน้าครับยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีรอยขาดครับเบื้องต้นหรือว่าแตกของตัวพลาสติกครับ trim Hilux Hi-Lander ครับด้านข้างครับหรือว่า nameplate ครับยังอยู่เป็นปกติกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมครับมีส่วนตัวไฟเลี้ยวให้ครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวด้ามจับมือครับจะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมครับคันนี้ จะมีในส่วนของตัวบันไดด้านข้างให้ทางลูกค้าด้วยครับทางบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลนั่งข้างครับเบื้องต้น คันนี้จะไม่มีในส่วนของตัวกันสาดให้ทางลูกค้านะครับคันนี้แต่ว่าจะมีอะไรของตัวอาชีพฉลามหรือตัวรับสัญญาณครับเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงครับคันนี้ให้ครับ เดี๋ยวเราพาเปิดประตูฝั่งคนนั่งข้างด้วยกันครับ รายละเอียดโครงสร้างครับทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมครับปกติจะได้คอนโซลแผงประตูจะเป็นสีดำครับเบื้องต้นจะตัดในส่วนของตัว trim ที่เป็นสีดำเงาครับด้ามจับประตูโครเมียมครับเบื้องต้นจะมีในส่วนของตัวเบาะหนังด้านข้างครับที่เป็นโลโก้ของตัว soft touch ครับตัดกับตัวด้านข้าง body ที่เป็นสีดำตัดครับ เงาอีกทีครับ รายละเอียดทุกอย่างครับยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับไม่มีรอยแตกครับของตัวพลาสติกครับจะมีช่องใส่ของตัวแก้วน้ำครับให้ทางลูกค้าครับ โครงสร้าง body ทุกอย่างเดิมๆครับคันนี้ยางขอบประตูยังเป็นเหมือนเดิมครับไม่มีรอยฉีกขาดครับคันนี้ รอยโครงสร้างหัวน็อตครับทุกอย่าง body ยังเหมือนเดิมครับคันนี้ รอยแต้มสีของตัวหัวน็อตครับ เป็นสภาพเดิมๆครับคันนี้ รอยโครงสร้างทุกอย่างเม็ดอาร์คเหลือรอยครับยังอยู่เป็นเหมือนเดิมครับคันนี้ รายละเอียดของตัวเบาะคันนี้ครับจะได้ในส่วนตัวเบาะที่เป็นสีน้ำตาลครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพาดูเลยของตัว ด้านหลังด้วยกันครับ ด้านหลังครับแผงประตูด้านหลังครับยังเป็นเหมือนเดิมครับคันนี้โครงสร้างทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับปกติครับคันนี้ ในส่วนของตัวทิมครับพลาสติกเงาครับประตูด้ามจับของตัวโครเมียมยังอยู่เหมือนเดิมครับชัดเจนครับคันนี้เบาะที่เป็นในส่วนตัวเบาะหนังสีน้ำตาลครับตัดของตัวที่เป็นของตัวระบบ soft touch ตรงนี้มีให้เหมือนเดิมครับช่องวางแก้วน้ำมีให้ครับเบื้องต้นเสา A โครงสร้างทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ โครงสร้างของรอยเม็ดอาร์ค marking ครับยังอยู่ครบเป็นปกติครับคันนี้ ไม่มีการเชื่อมต่อครับหรือรอยบุบของตัวโครงสร้างครับ รายละเอียดโครงสร้างบอดี้เดิมๆครับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดของตัวล้อด้านหลังด้วยกันครับ ในส่วนตัวล้อด้านหลังครับเป็นแม็ก6อัลลอยขนาด18นิ้วครับสีบอลครับเบื้องต้นเป็นขนาดของตัวน็อต6รูครับมีฝาครอบ ISUZU ให้ครับด้านหลังจะเป็นเบรกดำครับเบื้องต้น ยางจะเป็นยี่ห้อของกู๊ดเยียร์ครับผมขนาดเท่ากันครับในส่วนของตัวหน้ากว้างครับปียางครับเบื้องต้นแต่เป็นปียางปี 2022 ครับทั้ง4ล้อเลยครับ รายละเอียดโครงสร้างรอย SC ทุกอย่างครับรอยการเชื่อมตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีรอยบุบครับ สภาพเดิมๆครับคันนี้โครงสร้างทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับซุ้มล้อ ยังอยู่เป็นเหมือนเดิมครับพลาสติกครับ ไม่มีรอยฉีกขาดครับสภาพเงาๆครับคันนี้ หัวน็อตทุกอย่างครับยังยึดอยู่เป็นปกติเหมือนเดิมครับ บังโคลนด้านหลังครับยังอยู่ครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของตัวพลาสติกบังโคลนด้านหลังครับบอดี้สีเดิมเดิมในคันนี้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเลยของตัวรถ4ประตูเกียร์ออโต้ครับยกสูงปี2018ครับสามารถเข้าดูเลยรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับเดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดของตัวรถด้านหลังด้วยกันครับ ในส่วนของตัวหลอดไฟครับคันนี้จะไปได้ในส่วนของตัวหลอดไฟที่เป็นหลอดไส้ครับ โครงสร้างของตัวโคมไฟด้านหลังครับยังอยู่เป็นปกติเงาๆในคันนี้ไม่มีรอยแตกครับ โลโก้หรือ trim ของตัว ISUZU D-Max ยังอยู่ชัดเจนเป็นปกติครับ ด้านหลังครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวด้านจับครับเปิดท้ายกระบะครับที่เป็นในส่วนตัวโครเมียมครับจะมีในส่วนตัวกล้องหลังให้ทางลูกค้าด้วยครับเบื้องต้นโลโก้ของตัว Z Prestige ครับที่เป็น DDI ยังอยู่ชัดเจนเป็นปกตินะครับมีในส่วนตัวกระชนด้านหลังครับ ที่เป็นในส่วนตัวด้านหลังครับสีดำที่ตัดของตัวของโครเมียมครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัวกระชังด้านหลังหรือกระชนด้านหลังยังอยู่เป็นปกติครับไม่มีรอยแตกร้าวครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพามาเปิดรายละเอียดของตัวหลังกระบะด้วยกันครับ รายละเอียดของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังครับตอนนี้อาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราทำการชำระล้างก่อนส่งมอบให้ทางลูกค้าครับเบื้องต้นสภาพแม็กไลเนอร์ครับไม่มีรอยขีดข่วนครับสภาพเดิมๆครับไม่มีการแตกของตัวพลาสติกของตัวแม็กไลเนอร์ครับเบื้องต้น รายละเอียดโครงสร้างทุกอย่างยังเป็นบอดี้เดิมๆนะครับไม่มีการเชื่อมต่อครับในส่วนตัวบอดี้ด้านหลังครับ หัวน็อตครับยังอยู่ชัดเจนครับตรงนี้ไม่มีการถอดของตัวบอดี้ด้านหลังมาครับทั้งฝั่งขวาครับแล้วก็ฝั่งซ้ายครับ ในส่วนของตัวคันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวล้ออะไหล่ครับเบื้องต้น จะอยู่ด้านล่างครับ ในส่วนของตัวโช้คสภาพเดิมๆครับโครงสร้าง ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกตินะครับคันนี้ไม่มีรอยบุบหรือรอยการชนครับแหนบยังอยู่เป็นปกติครับ รายละเอียดของตัวโฟมไฟด้านขวาครับสภาพใสๆเดิมๆคันนี้ครับ รายละเอียดของตัวสีครับค่อนข้างจะสวยครับคันนี้เดี๋ยวเราพาดูเลยของตัวล้อด้านหลังฝั่งขวาด้วยกันครับ รายละเอียดของตัวล้อด้านหลังฝั่งขวาครับสภาพของตัวแม็กครับไม่มีปีนขอบฟุตบาทครับเบื้องต้น ด้านหลังเป็นเบรกดัมครับรายละเอียดของตัวยางครับจะเป็นตัวยางที่เป็นยี่ห้อกู๊ดเยียร์เหมือนกันครับรายละเอียดของตัวหน้ากว้างของยางครับเท่ากันทั้ง4ล้อครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัว ในส่วนตัวปียางครับจะได้ปี 2022 เหมือนกันครับ รายละเอียดตัวคัสซีครับทุกอย่างโครงสร้างยังอยู่ชัดเจนเป็นปกตินะครับคันนี้ พลาสติกครับซุ้มล้อยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับ ในส่วนของตัวบันไดครับยังอยู่เป็นเหมือนเดิมนะครับคันนี้เหมือนเดิม รายละเอียดของตัวหน้าจับประตูเป็นโครเมียมครับเบื้องต้น คันนี้ครับจะได้ในส่วนของตัวเบรกครับด้านหลังของตัวหลังกระบะให้ด้วยครับเพิ่มเติมครับคันนี้ รายละเอียดประตูฝั่งขวาครับด้านหลังครับโครงสร้างทุกอย่างยังเป็นเดิมเป็นปกติครับหัวน็อตทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมครับรอยแต้มสีโครงสร้างรอยในส่วนของตัวรอยเม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดของตัวด้านหน้าด้วยกันครับ ประตูครับยังอยู่เป็นเหมือนเดิมปกตินะครับฝั่งประตูคนบุคคลขับครับทีมที่เป็นตัว nameplate ตัว Hi-Lander ยังอยู่เป็นปกตินะครับ กระจกครับในส่วนของตัวกระจกฝั่งขวาครับเป็นโครเมียมครับมีส่วนตัวไฟเลี้ยวให้ครับอันนี้ไม่มีรอยแตกร้าวครับเบื้องต้น ล้อด้านหน้าครับรายละเอียดเหมือนเดิมครับทุกอย่าง4ล้อครับไม่มีรอยแตกร้าวของตัวยางหรือฉีกขาดครับ สภาพรถเดิมๆสวยๆเลยครับคันนี้ยังไงค้าเข้ามารีบเข้ามาจับจองหรือดูรายละเอียดรถได้ก่อนครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ โช้คหน้าครับ body เดิมๆครับเหมือนเดิมปกติครับคันนี้ ซุ้มล้อทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมครับฝั่งโคนด้านหน้าครับยังอยู่ไม่มีรอยขาดครับ เดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดของตัวรถด้านในด้วยกันครับ ในส่วนของตัวคันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวกุญแจที่เป็น Smart Keyless ครับเบื้องต้น จะมีในส่วนของตัวหมู่ปุ่มที่เป็น Push Entry ครับ ให้ทางลูกค้าครับกรณีที่เรา นำกุญแจมาใกล้ๆรถครับเราสามารถกดปุ่มของตัว Smart Entry ตรงนี้ได้เลยครับ แผงประตูด้านหน้าครับ body เดิมๆทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมปกติครับ จะมีในส่วนของตัวกระจกที่เป็น One Touch Auto ให้ทางลูกค้าครับ แล้วก็ระบบของการล็อกกระจกครับเบื้องต้น รายละเอียดวัสดุ detail ของตัว trim ยังเป็นเหมือนเดิมครับสีดำเงาครับมีในส่วนตัวเบาะสีน้ำตาลครับตัดให้ครับที่เป็นระบบของตัว soft touch ครับผม body พลาสติกทุกอย่างยังเหมือนเดิมเป็นปกติครับ เดี๋ยวเราพาดูเลยครับตัวรถด้านในกันครับ เบาะครับลูกค้าจะได้เป็นสีน้ำตาลครับเบื้องต้นที่เป็นเบาะผ้าของตัวไฟฟ้าครับฝั่งบุคคลขับครับแต่บุคคลนั่งข้างจะเป็นนวดปกติครับ รายละเอียดโครงสร้างทุกอย่างเสา A ฝั่งขวาครับยังเหมือนเดิม เราพาดูเรื่องของตัวด้านในกันครับ ในส่วนของคันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนตัว ที่เป็นระบบการสตาร์ทที่เป็น Engine Start Stop ครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ด้านล่างครับ เราทำการเหยียบเบรกกันครับเบื้องต้น พวงมาลัยครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction ครับฝั่งซ้ายเกี่ยวกับระบบของการปรับระบบเครื่องเสียงครับสามารถเชื่อมต่อสามารถรับสายวางสายได้ครับเบื้องต้นฝั่งขวาครับเกี่ยวกับระบบการเซ็ตหน้าจอครับมีระบบของตัว Cruise Control ให้ลูกค้าครับ พวงมาลัยครับสภาพเดิมๆปกติครับ จะมีโลโก้ของ ISUZU ยังอยู่เป็นปกตินะครับคันนี้ รายละเอียดของตัวด้านจับครับบุคคลด้านข้างของโมสครับมีให้ครับ เบื้องต้น body ด้านคอนโซลด้านหน้าครับสภาพเดิมๆเป็นปกติครับจะมีในส่วนตัวที่เก็บของให้ลูกค้าครับ ด้านหน้าจะมีปุ่มฉุกเฉินครับหรือในส่วนตัว Emergency Light ครับ ให้ทางลูกค้าครับหน้าจอเป็นขนาด 7 นิ้วครับที่เป็นหน้าจอธรรมดาครับสามารถใส่ CD ได้เบื้องต้น รายละเอียดของตัวแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้ครับ จะมีในส่วนของตัวพอร์ตที่เป็น USB ครับกับ AUX ให้ทางลูกค้าครับ USB จะมี 2 ช่องนะครับ จะมีช่องของตัว Power Outlet ให้ทางลูกค้าด้วยครับ เกียร์จะเป็นในเกียร์ออโต้ครับที่เป็น PRNDS S ครับโทษทีครับ PRND ครับโทษทีครับมีระบบของตัวการ shift ระบบของตัวเกียร์ครับมีในส่วนตัว shift lock ให้ทางลูกค้าครับ จะมีช่อง วางแก้วน้ำครับเบื้องต้นเบรกเป็นเบรกมือ manual ครับ วัสดุครับด้านข้างครับรายละเอียดของตัวช่อง U-Box ครับสภาพเดิมๆครับคันนี้ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลครับ body ด้านในครับค่อนข้างจะกว้างเลยครับ สำหรับ U-Box คันนี้ จะมีในส่วนของตัวช่องวางแก้วน้ำให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวช่องเก็บของครับคันนี้จะมีเพิ่มเติมมาครับด้านบนครับของตัว Isuzu ครับ จะตัดขอบในส่วนของตัว สีดำเงาครับ ด้านในครับจะมีในส่วนตัว power outlet ให้ลูกค้าครับอีกหนึ่งช่องครับ จะลิ้นชักสภาพเดิมๆเป็นปกตินะครับคันนี้ รายละเอียด detail ด้านข้างครับจะมีระบบของการลื่นไถลให้ทางลูกค้าครับเบื้องต้นจะมีพื้นที่ลาดชันครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกพับครับจะเป็นในส่วนตัวไฟฟ้าครับ สามารถปรับทิศทางครับในส่วนของตัวกระจกได้ครับเบื้องต้น จะมีระบบของตัว Auto Start Stop ครับ สามารถหยุดการทำงานนะครับในขณะที่จอดได้สามารถปรับระดับของตัวไฟได้ครับเบื้องต้นสามระดับเลยครับ ฝากระโปรงหน้าด้านหน้าครับจะเปิดในฝั่ง ด้านล่างครับฝั่งซ้ายครับในส่วนตัวฝาถังน้ำมันครับเป็นอยู่ฝั่งขวาครับเบื้องต้น รายละเอียดโครงสร้างทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมครับคันนี้ด้านจับของตัวฝั่งบุคคลที่นั่งข้างมีให้ครับผมแล้วก็จะมีด้านจับเพิ่มเติมมาครับบนหลังคาครับคันนี้รายละเอียดตัวของแผงบังแดดครับบุคคลนั่งข้างครับมีกระจกเพิ่มเติมให้มาครับจะมีในส่วนตัวช่อง ที่ใส่แว่นตาให้ครับ ไฟใช้งานได้ปกติครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้า ในส่วนของตัวกระจกมองหลังครับจะเป็นระบบของตัวแมนนวลครับตัดแสงเป็นแมนนวลคันนี้ครับ แผงประตูด้านคนขับครับไม่มีกระจกนะครับแต่สภาพเดิมๆครับโดยค่อนข้างจะสวยครับ ไฟครับคอนโซลตรงกลางมีให้ปกติครับจะมีในส่วนตัวรายละเอียดของตัวลำโพงครับคันนี้จะมีลำโพง6ตัวครับเบื้องต้น จะมีฝั่งประตูด้านหน้าครับ2ครับแล้วก็ฝั่ง ด้านหลังครับ คนนั่งหลังแล้วก็จะมีลำโพงบนฝ้าเพดานครับรายละเอียดเบาะครับ detail สภาพเดิมๆครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดของตัวด้านหลังนี้กันครับ รายละเอียดเบาะครับสภาพเดิมๆครับสีน้ำตาลมีในส่วนตัวที่รองคอให้ครับทั้งสองฝั่งครับ สามารถวางมือได้ครับตรงนี้มีเบาะเพิ่มเติมมาครับ ในส่วนของตัว ด้านหลังของตัวเบาะครับมีช่องใส่เอกสารครับเบื้องต้นจะมีในส่วนของตัวพอร์ต USB ให้ครับคันนี้เพิ่มเติมมาครับ มีช่องครับวางแก้วน้ำให้ทางลูกค้าครับ รายละเอียดของตัวเบาะด้านข้างครับช่องใส่เอกสารยังอยู่เป็นปกติครับจะมีในส่วนของตัวที่แขวนของครับรับขนาดของตัวน้ำหนักได้อยู่ที่4กิโลครับ สภาพของตัวด้านหลังครับชุดจับยังอยู่เป็นปกติครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวห้องเครื่องด้านหน้าครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวเครื่องที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเบื้องต้นขนาดอยู่ที่ 1.9 ครับหรือว่า 1,900 ครับที่เป็นในส่วนของตัวเครื่อง DDI ครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวแรงม้าครับอยู่ที่150แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่350นิวตันเมตรครับ รายละเอียดของตัวโครงสร้างเครื่องทุกอย่างยังเป็นปกติครับฝาครอบเครื่องยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับ รอบเครื่องเดินค่อนข้างจะนิ่งครับคันนี้ รายละเอียดโครงสร้างครับฝากระโปรงครับคันนี้จะไม่มีการถอดในส่วนของตัวน็อตครับเหลี่ยมยังอยู่ใสๆเหมือนเดิมครับรอยโครงสร้างของฝากระโปรงทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับ รายละเอียดของตัวสติ๊กเกอร์เพจครับยังมีเหมือนเดิมครับโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking ยังอยู่เป็นเหมือนเดิมครับคันนี้โครงสร้างทุกอย่างขอบยังเหมือนเดิมชัดเจนครับ ทั้งฝั่งขวาครับและฝั่งซ้ายครับเบื้องต้นโครงสร้างทุกอย่างครับ ตรงนี้จะมีส่วนของตัวระบบของตัวเบรก ABS นะครับชุดคอนทำงานของตัวเบรก ABS ครับคันนี้ โครงสร้างของน็อตครับสภาพเดิมๆครับคันนี้บอดี้ครับรอยของตัวน็อตหรือรอยรูของตัวโครงสร้างด้านหน้าครับยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเลยของตัวรถกระบะ4ประตูที่เป็นในส่วนตัวเครื่อง 1.9 ครับ TDI สามารถเข้าดูเลยรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับผมในส่วนตัวมกคันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ ในส่วนของตัวถาดรองแบตครับคันนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ครับในส่วนของตัวถาด แบตครับผมเบื้องต้น ในเรื่องของตัวแบตครับเดี๋ยวเราทำการเช็คไปของตัวแบตเตอรี่ก่อนส่งมอบให้ทางลูกค้าครับเรามีวารันตีหลังการขาย30วันครับเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ครับแล้วก็มีในส่วนตัวประกัน เกี่ยวกับโครงสร้างครับถ้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% ครับ ลูกค้าครับท่านใดสนใจรายละเอียดของตัวรถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ครับปี 2018 ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 คันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์อยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพครับสามารถออกรถได้ครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับผมดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ครับตลอด 4 ปีสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดครับเรามีเจ้าหน้าที่ครับวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ตามที่อยู่ของลูกค้าครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ครับให้ถึงตามที่อยู่ของทางลูกค้าครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากรายละเอียดของตัวรถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงปี 2018 คันนี้ด้วยครับยังไงครับ ขอฝากในส่วนของตัวช่องมังเม้งเพชรยนต์กระบะรถมือ2ตรงนี้ไว้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์กระบะมือ2ตรงนี้ครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ